โอ้ เราอยู่มาเกมนี้อีกห้าสิบปี เราก็จะเอาออกก่อน ยักษ์ปลื้มมวยทะเล ดากอนเอามา ปืนใหญ่ อะไรดีวะ อันนี้คืออะไรไม่ ไม่จะเอามาก่อน มา ไร้ขีดจำกัดปี สองพันยี่สิบ ทุกคนน่าจะดูคลิปที่แล้วให้ สนุกดีๆ แล้วก็ปวดขี้ไปห้าสิบรอบ ที่เพื่อจะดูคลิปนี้ ทำหาหิวอะไร กระเจแบบ เข้ามาลาย เชียงเปรี้ยวเข้ามาลาย โอ้โห มันเปรี้ยวหมัดยางยืดว่ะ เขาชื่อมัน ปัดยางยืดเปรี้ยวหมัดยางยืด เชื่อเองเปรี้ยวก็เข้ามาเลย เตะแน่ ในกำไรแห่งพระมหาเสน่ห์ เอาไร้ขีดจำกัดเข้าไปหามันก่อน พี่เบิ้มมาแล้ว โอ้ my god พี่เบิ้มช่วยโลก ช่วยโลกด้วยพี่เบิ้ม เข้าไปหาไฟมันพวกมันเปรี้ยว โอ้ my god มาเอาเจ้าทะเล โอ้ my god พลังแห่งไร้ขีดจำกัด ตายแน่ ดูพลังไร้ขีดจำกัดกลัวนี่ ไร้ขีดจำกัดกองกำลังเสริม โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอรุ่นพี่ ไม่เคี้ยวเปรี้ยวก็เข้ามาเลย โอ้ไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยเปรี้ยว ไม่พลังพ่นไฟคิดว่าเราพ่นไฟได้คนเดียวงั้นละ เราจะมาทูกับข้างบนขึ้นไปนะ ก็ที่เหลือก็เอามาเลย ซื้ออะไรก็ได้เลย ข้างบนนะสำคัญสุดแหละ ไม่ได้เอาตัวเฮลิคอปเตอร์นั่นมา โอ้ my god อืม โอ้โหเห็นเห็นสิ่งอย่างนั้นไม่น่า โห กองกำลังเสริมน่าจะอยู่อะไรตรงนั้นนะ โอ้ my god พลังแห่งไร้ ขีดจำกัดอะไรก็สู้มันไม่ได้ งั้นต้องเจอกองกำลังเสริมที่โหดเหี้ยมกว่านี้พวกแก กองกำลังเสริม เปรี้ยวเข้ามาเลย เปรี้ยวเข้ามาเลย ได้คิดว่าจะได้เจอกับพลังแห่งไร้ขีดจำกัดจริงๆแล้ว มันต้องเจอจริงๆอะเพื่อน พลังไร้ขีดจำกัดแห่งดีที่สุด โอ้ my god นายเอาอะไรมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย หมัดปืนยางยืดรู้จักไหมเนี่ยหมัดปืนยางยืด อ๋อหมัดปืนยางยืด นี่แน่ยิงคนก็ยิงยักษ์ปีก ไอ้ตรงนั้นก็ยังติดยังไม่ตายอยู่แหละ แค่นั้นก็เข้ามาเลย โอ้ my god เจอยักษ์อย่างนี้แน่ โอ้โห ไร้ขีดจำกัด โอ้ Come on man เอาอะไรมาจากไหนวะเนี่ย มา มาเลย ข้าก็มีพลังไร้ขีดจำกัด ดูสิครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไร้ขีดจำกัดกับไร้ขีดจำกัด ไร้ขีดจำกัดพวกเราต้องชนะอยู่แล้ว ดูเราไร้ขีดจำกัดของพวกเรา อ่า ช่วยประเทศโลก ใครตายไม่รู้ด้วยนะ ฉันขอโทษที่ที่มันจะตายแล้ว โอ้ ใครตายฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ ฉัน ฉันก็ อ่า อัศวินมาแล้วอ่ะ มาไม่ทันไรเลย มังกรพวกเราต้านทานไม่ไหวแล้วครับท่าน นั่นแหละ ปล่อยให้มันฆ่าแกตาย ฉันหมั่นไส้พวกแกมาห้าสิบล้านรอบแล้ว นี่ แม่มดต้อง เข้าไปฆ่ามันดิ นี่ นี่แล้วก็นี่ เว้ย นายต้องอะไรคือไร้ขีดจำกัดอย่างนั้น นี่แน่ นี่แน่ อ่า โอ้โอ้อ่าเป็นลมก่อน ปกป้องประเทศชาติด้วย ปืนใหญ่พวกเราต้านทานไม่ไหวแล้ว นายก็ต้องทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดดิ ทำให้ดีที่สุดอย่างประเทศชาติ นี่ไงโอ้ไม่ เราเจอไร้ขีดจำกัดห้าสิบล้านรอบ พวกแกจะได้เสียใจ ว้า พลัง เทพประเทศมนูน บอกกันดีๆ ฉันยัง